สวัสดีครับ พบกับผม SHIRO MOE GAME ครับ วันนี้ก็จะมารีวิว UX14 น้องสกอร์เปียน ฉายาตอนนี้หนักสุดในสามโลกอะ
ไม่รู้
คือตอนนี้ในบรรดาเบเบดอะเขาว่าตัวนี้เป็นตัวที่มีน้ำหนักมากที่สุดณปัจจุบันนะ
อืม
แล้วก็ผมเองไม่อยากให้น้ำหนักเกิน 40 เลย เพื่อที่แบบอยากให้คงมาตรฐานไว้ ไม่อยากให้เหมือนภาคเบิร์ดที่ลูกแรกขน้อยลูกหลังบึ้ง
อืม
โอเค แล้วก็ ตอนนี้นะครับช่อง TikTok นะ เฉพาะใน TikTok นะ แต่ผมถ่ายคลิปลงทั้ง YouTube และ TikTok ผมเปิดเป็นในหน้าแล้ว เดี๋ยวผมจะเอาช่องเบเบดของแท้ช่องอื่นอะที่คนเขาขายกันมาปักตะกร้าด้วย ยังไงก็ถ้าจะสนับสนุนผมซื้อแบบทางนี้ก็ได้นะครับ แต่ส่วนตัวแนะนำเลยว่า น้องซื้อ KC ถูกกว่า
อืม
โอเค แกะเลย แต่ตาเครื่องชั่งของเราไม่ค่อยดีเลย มันไม่ได้แบ่ง
ไม่มีทศนิยม
ไม่มีทศนิยมแบบมิลลิกรัม
อันนี้ QR อยู่ตรงนี้
ใช่ รุ่นนี้
เอาลบไปก่อน
แต่ละรุ่น QR ไม่เหมือนกัน
เดี๋ยวพวกไปรู้มากแคปปั๊บเรียบร้อยแต้มไปแล้ว
เชื่อไหมอันก่อนๆอ่ะผมก็ทิ้งไป พูดจริง
ลืมว่ามี
ลืมว่ามีปกติซื้อแต่
<laughs>
ล็อตไอ้นั่นอะล็อตอะไรวะ ล็อตต่างประเทศอะ
อ่า
ลืมว่ามี โอเค บิดแซบในตำนาน กับที่ชูด
ลองแล้วเมื่อกี้ลืมมาก
ก็ เหมือนเดิมครับที่ชูดผมขอไม่แกะต้องเก็บไว้สำรองตอนงานแข่ง <laughs> จับรู้เลยว่าหนักอะ
อืม
เลออนครอไว้ล่ะ
ลองก็เจอหมดอ่ะ
เบเบดนะครับสู้กันได้ทุกตัวอยู่ที่ว่าสู้ยากสู้ง่าย แค่นั้นเอง
อืม
มันไม่มีจุดอะ
40
40 มันไม่มีจุดอะ
เท่ากัน เออเลยไม่รู้ว่าต่างกันเท่าอีกเท่าไหร่
ต่าง คือต่างตรงจุดอะ
อ่า
ขอโทษนะครับที่ตอนนั้นซื้อเครื่องชั่งถูกๆมา
อ่า อันนี้ก็อ่ะใส่ละเช็ดเลยใส่ทุกอย่างรวมเข้าไปปั๊บ49 เท่ากันเลยเท่ากันเลยเท่ากัน
49 เท่ากัน
ผมจากเคซีทอย
อันเนี้ย ตรงนี้นะครับเราไม่สามารถชูดเป็นโจมตีก่อนได้นะเราต้องชูดเป็น defense ก่อน เห็นไหมตรงเนี้ยมันจะมีช่องอยู่มันว่าชูดท่านี้เลยไม่ได้นะต้องชูดอย่างนี้
อืมไม่งั้นมันล็อก
ถึงชูดลงไปได้ แล้วก็ ผมคิดว่ามันไม่น่าจะกลับนะ อ๋อกลับเพราะเบสมันหมุนไปทางขวาใช่ไหม ไม่กลับเว้ยโทษ คือเบสหมุนทางขวาเมื่อเข้าแล้วมันจะไม่กลับเลยนะตัวพลาสติกเนี่ย
เข้า Extreme Line ไม่กลับ
แล้วจะไม่กลับมากลาง เนาะยังไงจะเปลี่ยนไปใส่โจมตีเลย
อืม ใช่
โดยส่วนตัวคิดว่านับแค่เบสนะตัวนี้จะเป็น balance อะมันจะเป็นรวมหลายๆสายใช่ไหมตัวนี้น่าจะรวมเป็น
อืม
defense กับ attack ไม่น่าจะเป็น
อืม
stamina เพราะว่าตอนแรกเป็น defense ป้องกันกลมๆ
แต่ หนักขนาดนี้รัชเชกบิดก็ stamina ได้อยู่นะ
รัชเชตกับบิดอะผมว่าได้แต่รัชเชตน่าจะชุดเฉียงไม่ได้น่าจะขูดพื้น
คือไม่ต้องชูเฉียงเลยชุดตรงๆน่าจะ โอเคอะ
โอเคเดี๋ยวเราไป ทดลองเล่นกันนะครับกับ Scorpion UX14 มาแล้วครับเรามาทดลองเล่น ชื่ออะไรนะ Scorpion
ใช่แล้ว
มันชื่ออะไรพี่ชื่อเต็มมันอะ
ScorpioSpear
Scorpio Spear
ใช่
เอาจริงไหมผมชอบชื่อของ UX CX เอ้ย UX กับ BX มากกว่า CX
นี่เลย ScorpioSpear
ผมชอบชื่อมันมากกว่า CX นะเพราะ CX มันต้องขึ้นชื่อด้วยคลิปก่อนใช่ไหม
อืม
มันไม่เท่อะ
อืมโอเคมาครับเจอกับบิดไอ้เจอกับ defense ตัวแรกจะเป็นไนเมล 080 W
อันนี้ตอนนี้ณปัจจุบันเห็นเขาบอกว่าเป็น บิด defense ที่ดีนะแต่ผมยังเล่นกันไม่ค่อยได้
อ๋อ ใช่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
3 2 1 go
เหนียวแน่นมาก
เฮ้ยหรือว่า combo นี้ W work W แน่นมากนะ
ไม่มันอยู่กับไอ้นี่ด้วย
อยู่กับไนเมล
อันนี้เป็นการทดลองชูครั้งแรกไม่ต้องตกใจว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะครับ
เอาของผมเล่น7แต้ม
อืม
ดูกัน7แต้ม ตัวนี้บอกว่ามันจะใส่ไม่ได้นะจนฝ่าเราจะหมุนกลับมา 3 2 1 go
โอ้โห แน่นมาก
ตีแน่นนะแต่ผมมองว่า
มันไม่ได้เร่งขนาดนั้นเพราะว่ามันเป็น
ตัว
stock combo มันยังไม่ได้แต่ง
ใช่แล้วตัวเขาเองมองไม่ค่อยมี stamina ขนาดนั้นนะ
ใช่ใช่
ไม่นับบิดนะนับแค่เบสอะ
อืมอืม
3 2 1 go
โอ้ W เบรกลั่นเลยวะอีอัพอัพเลยอ่ะ
กูรู้ละ WD แต่ว่าไม่ควรอยู่กับ Perseus
ใช่ ผลิตมาเพื่อให้
มาอยู่กับไนท์เมล
อืม
3 2 1 go
อุ้ย
2เท่าเฉย
แน่นจริงสาม
เออว่า3 2 3 2 1 go
อันนี้คุณต้องไปย้อนดูเอาว่า ใคร burst ก่อน ผมมองไม่
ไม่
เพราะว่าตอนมาแตกก็เห็นอันนี้หลุดแล้วด้วยเหมือนกัน
แต่ความรู้สึกนะถ้าให้ตามความรู้สึกอะผมให้สกอร์เปียนแตก
อันนี้แต้มนี้คิดไว้ในใจ
ไม่นับ คิดไม่ในใจเหมือนเดิม ตอนนี้ก็ยังเป็น3-2
เหมือนเดิม ใช่
3 2 1 go ไนเมลเป็นเบดี้เฟนที่ดีนะฮะแต่ว่า เฮ้ย อยากทำคลิปพูดเกี่ยวกับเบดี้เฟนมากเลย เดี๋ยวว่างๆก่อน
4-3 เอ้ย3 เท่า
สามเท่า3 เท่า 3 2 1 go
อยู่กับอะไรก็ไม่ได้ W ยกเว้นตัวที่รับน้ำหนักได้ดีอ่ะนั่นแหละ
เฮ้ยจริงๆรอบนี้ไนเมลก็ถือว่าดีนะเพราะว่าตัวนี้เขาบอกว่าจะเป็นไอ้สกอร์เปียนเขาจะเป็นตัวขึ้น meta อยู่ 3 2 1 go
เมื่อกี้5-3เนาะ เฮ้ยโดนช้อนโดนช้อน
สกอร์เปียนรับ stamina ไม่ได้
5-4ใช่
3 2 1 go
อุ้ย
7-4
เกม
เกม
ครับกับตัวต่อไป
อันนี้อยู่ที่จังหวะอะไรเมื่อกี้
ร็อกโกเลม160แบบเดิม
อ๋อผมไม่รู้หยิบล็อกโกเลมมาด้วยนะไม่เป็นไร
ๆอ้าว
เมื่อกี้ลืมถ่ายอ่ะ
ก็ ไม่
เอาตัด
นั่นลืมถ่าย
3 2 1 go
โอ้โหเหนียวเกินนะ ไนท์เมลว่าเคี้ยวยากอะ ฮะ ไนท์เมลว่าเคี้ยวยากอะ เจอสต็อกบัวนี้เข้าไป
ผมไม่รู้ว่าถ้าใน TikTok นะไม่รู้ว่าสกอร์เปียนจะมีตะกร้าไหมแต่เห็นล็อกโกเลมมีตะกร้าเดี๋ยวกูจะปักตะกร้าล็อกโกเลมในคลิปเนี้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อ่ะขอโทษผมไม่รู้ว่าเพิ่งลองทำในหน้า TikTok เมื่อวานไม่รู้ว่ามันปักตะกร้าได้เยอะไหมแต่คลิปเก่าๆมันปักได้อันเดียว
อืม
3 2 1 go
เอาว่ะ
กระโดดเข้าหัว
เหมือนมันปัดได้นะเท่าไหร่2-1
2-1 3 2 1 go ไม่รอด สองเท่า
เฮ้ย เมื่อกี้ถ้าไม่ใช่เราตัวเรียนมันดีดลงนู่นเจอเลย
เชื่อล็อกเกอร์เลนมันเป็นตัวที่ดีดกลับเก่งมาก
เท่าไหร่
สองเท่า
สองเท่าครับ
3 2 1 go
โดนหลังเพชรเข้าไปนี่ <laughs> 4-2
เจ้าของฝั่งหลังกันเหรอ 3 2 1 go เห็น คุณเห็นไหมน้ำหนักเท่าไหร่20กว่าวะเอ้ย30ต้นๆน้ำหนัก30ต้นๆนะคุณดูไว้ แต่เมื่อกี้จังหวะปะทะกัน30ต้นๆไม่ขยับ40ปิว
6-2แล้วนะครับตอนนี้
40ปิว 3 2 1 go
เฮ้ยโอ้โหเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
เฮ้ย เมื่อกี้เพราะว่า
<laughs> อุ้ย โหทำไมไม่เบิร์ดข้างในก่อนวะ มันแตกจริงนะเนี่ยคือจริงๆมันแตกแล้วแต่มันออกทั้งตัว
ยังคาอยู่
ไม่ทิ้งไว้ว่า มันรักกันมากเกิน
ไปละ 5-6เฮ้ยมีโอกาส
5-6โอ้ เหมือนลูกนี้เป็นลูกตัดสินนะครับ
นี่ไงอยากขายของใหม่ แต่คลิปไม่มีเตรียมนะบอกเลย 3 2 1 go
3 รอบ 4 5 6 7 8หลังเพชร ที่หลังเพชรนะฮะ
นี่ซื้อสล็อกคอโบลงแข่ง
ต่อไปเป็น balance เหมือนกัน
Hellhammer 770 Taper
ใช่
คิดว่าไงฮะ
ผมไม่รู้เหมือนกัน
3 2 1 go
หน้าใครหน้ามันนะครับ เอามาเคาะหัวว่ะโดนเคาะหัว รู้จักไหมรุ่นพี่อะรู้จักไหม
จริงๆทรงสกอร์เปียนกับ
คล้ายๆกันเลย
อันเนี้ยคล้ายกัน
หนึ่งฮะนำไปก่อน UX balance รุ่นพี่รู้จักไหม โดนรับน้องไปแล้ว
3 2 1 go
นี่
นี่คือ UX ตัวที่2นะครับ
ของสาย balance
ของสาย balance
โดนรับน้องฮะจังหวะนี้ผมบอกเลย กลัวแรงไม่พอฮะผมขออนุญาตเปลี่ยน
อ๋อขอโทษครับลืม 3 2 1 go
เคาะเข้าไปครับ ไปเลยเฮลแฮมเมอร์ ไม่น่าเชื่อนะครับ
เท่าไหร่5ป่ะ50 คิวแฮมเมอร์
ไม่น่าเชื่อนะครับ
3 2 1 go
เรียบร้อยครับเฮลแฮมเมอร์แปะกระจกครับ อ้าว ไปสะดุดทำไมลูก
โทษที 6-0
ไม่น่าเชื่อครับ
เชื่อไหมตอนแรกคิดว่าจะ แบบนะ 3 2 1 go
อุ้ยโดนนิ้ว อ้าวเฮลแฮมเมอร์ตบเป๋ครับจังหวะนี้ เคาะครับ เฮลแคลชโอ้โห
7-0
70ไม่น่าเชื่อ
เดี๋ยวกูปักตะกร้าฮิวแฮมเมอร์ดีกว่า
อันนี้ไม่ได้อวยนะอันนี้คือมันคือจริงๆอ่ะมันคือจริงๆ
เราไม่เหมือนคลิป ช่องญี่ปุ่นช่องหนึ่งอะเมื่อก่อนชอบเดี๋ยวนี้ไม่ชอบไม่ว่าตัวใหม่อะไรมาก็ชนะหมดอะไม่เอานะ
ต่อไปเป็น
วิสัทอาร์ค980โลโอ๊ก
ใช่ มาฮะ
แอซิดเบตจำชื่อไม่ได้ขออภัย Ready Set
ของเพอร์ซิอุส
3 2 1 go
อ้าวทำไมอย่างนั้นล่ะ
นี่บิดแซบผมหวังว่าจะเอาบิดแซบไปทำนู่นทำนี่อยู่นะแต่รู้สึกเริ่มกลัวละ เริ่มกลัวจะไม่ได้ไป อ่ะแป๊บนึง สักครู่สักครู่ เดี๋ยว20 นาทีก็จะดังอีกรอบ มา Ready set 3 2 1 go
อ้าว วิสาดคลั่งว่ะ
กระโดดใส่เข่าเราแตก
พอหมดคลั่ง
เล่นมนต์ดำเยอะไปหน่อย Ready set 3 2 1 go
โอ้ my god คือโลโอวิ่งอะแปลกใจ ไม่ได้ใส่อะไรให้เหวี่ยงกันนะ
โลโอ๊กไหมใส่วิสัทรถไงถ้าจะเอาจริงๆอะ 3 2 1 go
อ้าว
ฮะ
ชนเข่าแล้วแตก
จังหวะอะไรเนี่ย5-2
จังหวะอะไรวะเนี่ย
คิดว่ากูจะได้แล้วเนี่ยเมื่อกี้
โอ้
3 2 1 go
อ้าว เฮ้ยคีย์บิดปะเนี่ย
4-5เสียงเหมือน <laughs> เสียงเหมือนจริง
คีย์บิดคีย์บิดจริง
4-5เอ้ย6-5แล้วดิ
หกแล้วหกแล้ว
6แล้ว 3 2 1 go เฮ้ยโลโอ๊กอะไรอะ
เฮ้ย โลโอ๊กไงไม่ได้แข่งวะ
เวเจนเหรอ
โอ้โห ไปดื้อๆเลย
ไปดื้อๆ
ต่อไปเจอแอคแท็ก
เสียก่อนเลย ดันเบฟ ละเช็ดไลนะฮะเอ้ย ไม่ใช่ละเช็ดไอ
แอซิดเบด
แฮซิดเบดไลนะฮอน960โลลัส 3 2 1 go แหมทีนี้วิ่งสวยใช่
อีวิ่งสวยเชียวไอ้เหี้ยตอนแรกไม่เอาอะไรเลย
3 2 1 go
เฮ้ย
ตามีน่ายังแพ้อยู่
สอง เอ้ย ใช่ไหม สอง
2 3 2 1 go
เอาหัวทิ่มแล้วมันไปเลยอะนะ
แล้วก็เราเช็ดเจ็ดไอ้นี่ไม่เหมาะกับตัวนี้ด้วย
อืม
3 2 1 go
เฮ้ย
เฮ้ย ปกติมึง
เอ้า
โอเคเก่งอยู่เก่งอยู่
มึงกลับไป
กระโดดกันดีๆ
จงกลับไปที่ที่เจ้ามา
เท่าไหร่2-4
อืม
3 2 1 go ถ้าผิดขออภัยนะ เนื่องด้วยอากาศร้อนมาก
เห็นหล่นไหมเนี่ย
เอาวะ
อ้าว
ได้ยินเสียงปะ
เออ
เหมือนเราเช็ด ศูนย์มันขูดอะ
อ้า ว
เสมอ
6-4 6-4โอเคอันนี้หยุดหมุนที่ไหน
3 2 1 go
โดนแมงป่องเกี่ยว โอ้โห 65
5 4
65 65
เฮ้ย 6 5ชุดอันเนี้ยจะยุ่งยากนิดหนึ่งนะเวลาจะกลับมาชุดหมุนกลับมาไม่งั้นใส่ไม่ได้
อืม
3 2 1 go
แมงป่องต่อย ไม่เรียบร้อย
เรียบร้อย
ต่อไป
Phoenix Wing 360ลัด บอกงี้ก่อนผมเล่นเองอะเบสสาย attack ผมไม่ชอบใส่หนึ่งเท่าไหร่
อืม
3 2 1 go ตอนนั้น
เปลี่ยนกันไหม
เปลี่ยนเหรอ เอาวะล่ะเปลี่ยนชุดได้นะ
เออลองเปลี่ยนชุดลองเปลี่ยนชุด ลองแลกกันแลกกันนะแลกกันเอ้ยเอ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ โหแล้วก็ขยันเด้งด้วยนะ ปกติไม่ค่อยชอบรัดเท่าไหร่แต่ได้หมดขอ 3 2 1 go
อ้าว ว่าแล้วจริงๆนี่อันนี้คือปัญหาเลย ทนไม่ไหว
ใช่ตัวนี้คือมันเสียงรู้เลยว่าจังหวะเอียงอ่ะเอียงแล้วเข้า extreme ขูดกึ่งเลยอ่ะ
มันกึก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 
ฟังนะเตรียมโยนทิ้งแล้ว <laughs> ใช่ขอโทษไม่ใช่ขนาดนั้นมันต้องเป็นตัวที่ยืนตรงกลาง ตัวที่ยืนเลยอ่ะไม่วิ่งอ่ะอย่างไนท์เมลไม่แน่ นะ
อืม
3 2 1 go ตีแน่นนะฮะ
อ๋อพอได้อยู่ได้อยู่
ตีแต่ว่าตีแน่น 3 2 1 go ลงมา
ลงมานี่ลงนู่นเลย มันแรงเกินไปแล้วไงอ่ะ
เป็น5-4
อือฮึ
สกอร์เปียนนำอยู่เนาะ หมุนไม่สุดมือลื่น 3 2 1 go
เฮ้ย กลับมาเสียแค่หนึ่งแต้มว่ะ เอาเรื่องว่ะ
เกือบหลับแต่กลับมาได้
ยอมกลับมาเสียหนึ่งแต้มว่ะ
เป็น
อ่า
5 เท่า 3 2 1 go
โอ้โหเรียบร้อยฮะจังหวะนี้ เนี่ยเชื่อไหมคนบอกว่าจังหวะเนี้ยมันคือจังหวะที่แบบเหมือนเขาชูตมาแล้วเผลอจะโดนสกอร์เปียนดันอย่างนี้ตลอดเลย โอเคครับ
โอเคครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ แล้วก็ผมจะปักตะกร้า แต่ไม่รู้ว่าจะมีแมงป่องป่ะนะ ถ้าไม่มีผมจะปักล็อกโกเลมไว้ เพราะผมรู้สึกว่าสต็อก combo ล็อกโกเลมเล่นดีสุดนะครับ
ใช่
คุณเห็นไหมของใหม่เหมือนกันสต็อก combo ทั้งคู่ล็อกโกเลมชนะ 7-0 นะครับ
อืม
เล่นง่ายด้วย ยังไงก็ถ้าชอบก็ฝากติดตามไว้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ